คุณสัตย์คุณผู้ชมครับวันนี้ผมมาอยู่กับชาวบ้านทุ่งโฮงที่จังหวัดแพร่ครับคือชาวบ้านที่นี่ครับเขามีเชื้อสายลาวพวนซึ่งมีบรรพบุรุษของพวกเขาเนี่ยย้ายถิ่นฐานมาจากประเทศลาวเดี๋ยวต้องตามผมไปดูครับว่าช่วงนี้ชาวบ้านที่นี่เขากินอะไรกันครับ นี่ก็คือ
หาเขียด
เป้าหมายของเราที่ว่าเราจะขุดเขียดมันจะอยู่ร่องอย่างนี้ใช่ไหมพี่เจน
ครับผม
วันนี้ผมกับชาวบ้านทุ่งโฮงใต้ตำบลทุ่งโฮงอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ จะไปขุดหาเขียดกันตามทุ่งนาครับ พี่เจนชาวบ้านที่นี่เขาบอกว่าช่วงหน้าแล้งแบบนี้ชาวบ้านทุ่งโฮงที่มีเชื้อสายมาจากลาวพวนจะมีเมนูเฉพาะถิ่นที่สืบต่อกันมาตั้งแต่ครั้งบรรพบุรุษนั่นก็คือฝอเขียดนั่นเองครับ หลังเสร็จสิ้นฤดูการทำนาแล้วชาวบ้านจะเดินลงไปตามท้องทุ่งนาใช้จอบหรือเสียมไปขุดหาเขียดอีโต้ ซึ่งเขียดชนิดนี้ปกติจะออกหากินกันตอนกลางคืนครับ แต่ถ้าตอนกลางวันแดดร้อนๆแบบนี้ชาวบ้านเขาจะมีวิธีการหาแบบนี้ครับ คือจะเดินดูตามร่องดินที่แตกระแหงหรือดูตามรูปูก่อนจะใช้เสียมขุดเพราะว่าตัวเขียดอีโต้เองก็อยู่ลึกลงไปในดินไม่มากสักเท่าไหร่ครับ คุณผู้ชมครับ ภูมิปัญญาของชาวบ้านที่นี่นะฮะเขาจะมีเทคนิค แบบหนึ่งเมื่อกี้น่าสนใจก็คือว่า เขาจะเอาไม้เศษไม้ครับ แทงลงไปในรูเพราะว่าเขียดพวกนี้มันจะอยู่ทั้งรูปูบ้างหรือตามร่องดินแตกๆที่อยู่ข้างล่างที่ดินชื้นๆ ถ้าเขียดอยู่ในรูนั้นนะฮะพอไม้ไปโดนตัวมันแล้วมันจะเยี่ยวใส่ครับ พอเราดึงไม้มาปลายถ้าแฉะๆเนี่ยอย่างเมื่อกี้ที่พี่เจนทำให้ดูเนี่ยชัดเจนว่ารูเนี้ย จะต้องมีตัว
เขียดเราก็จะไปหาดูที่ร่องหรือว่าที่รูเราไปเจอรูเลยบางครั้งก็เจอรูปู เรือปูนี่เวลาเราไปเจอแล้วเราก็เอาไม้ไปแย่ดู เวลามันเราอยากรู้ว่ามันจะมีเขียดหรือมีกบไหมนี่มันเวลาเราไปหูกตัวมันก็จะ เยี่ยวใส่ ไม้ของเราเราก็เอามาดูว่ามันเปียกไหมถ้ามันเปียกเราก็มั่นใจว่ามีแน่นอนแบบนี้
หมายถึงว่าเยี่ยวมันโดนไม้
นี่มันโดนไม้
อ๋อแล้วเราก็ขุดเลย
ขุดเลย
มัน
บางครั้งมันก็ได้ทั้งเขียดได้ทั้งปู
เมนูฝอเขียดวันนี้ พี่ดำและยายบัวหา แม่ครัวมือดีแห่งตำบลทุ่งโฮ้ง จะแสดงฝีมือให้ผมได้ลองชิมครับ เริ่มจากเอาตัวเขียดไปล้างให้สะอาด สับให้ละเอียดตำเครื่องพริกแกง จะมีพริกแห้ง ข่า ตะไคร้ หอมแดง กระเทียม ขมิ้น และที่ขาดไม่ได้ก็คือมะแขว่นครับ จากนั้นให้เอาตัวเขียดที่สับไว้ลงไปรวนในหม้อพร้อมกับเครื่องพริกแกงครับ เติมน้ำลงไป ใส่ผักที่หาได้ง่ายในท้องถิ่น ก่อนจะปรุงรสด้วยเกลือเป็นหลักครับ
ทำเคี่ยง
จะมีอะไรมีพริกเครื่องมันจะมีพริก
มีพริก
อ่า
กระเทียมหอมแดงมะแขวน
อ่า
ตะไคร้ข่า
อ่า อ่า ขมิ้นด้วยใช่ไหมเห็นบอกมีเออแล้วเห็นพี่บอกว่าต้องใส่น้ำปลาร้าไปด้วยเหรอในเครื่องอะตอนที่จะตำ
ขมิ้นด้วย จ้ะ จ้ะ ตำละเอียดแล้ว
อืม
ใส่น้ำปลาร้า
อ๋อ
ใส่หม้อเอาผัด
อ๋อหมายถึงเอาเขียดที่เราสับไว้นำมาผัด
เขียดขับ
อ่า ผัดพอจนสุก
ผัดจนสุหอม
อืม
น้ำใส่
อืม
เรามันเดือด
อ่า
เดือดแล้วมะเขีย
อ่า
มะเด่น
มีมะอ่า
มาขี้หูด
แล้วมีอะไรอีกพี่ มะกอก
<laughs> มะกอก
อืมปรุงเครื่องมันอะปรุงรสอะเกลือ
เกลือ
อย่างเดียวเป็นหลักแสดงว่ามันก็จะมีแค่
ปลาร้า แค่นั้น
เค็มๆของเกลือกับน้ำปลาร้าแล้วก็เผ็ดของพริกแค่นั้นเอง
อืม
อืม
พวนบ้านทุ่งโฮงนะครับอพยพมาจากแขวงเมืองเชียงขวาง สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวก็ สมัยบรรพบุรุษก็มานานแล้วนะ ก็มีอาชีพ ทำผ้าหม้อห้อมทำนาทำสวนเลี้ยงสัตว์ นะแล้วก็ยังเป็น ใช้วิถีชีวิตแบบ ดั้งเดิมอยู่นะครับ ยังเป็นชุมชนชนบทอยู่ เรื่องอาหารการกินก็จะมีแล้วแต่ฤดูกาล ชาวบ้านส่วนมากก็จะไปหาเขียด ตามทุ่งนา ซึ่งก็จะต้องใช้เสียมไปขุดเอา ครับ
เอามาทำฝอเขียดใช่ไหม
มาทำฝอเขียด
ฝอเขียดนี่ถือว่าเป็นอาหารดั้งเดิมของลาวพวนเราหรือว่าของคนเมืองฮะ
อ๋อเป็นของลาวนี่แหละ
ลาวพวนเลย
ครับ เป็นมาตั้งแต่อดีตที่อพยพมาตามที่บรรพบุรุษได้คุยให้ฟังนะครับ
วิถีชีวิตคนไทยพวนที่นี่จะอยู่กันแบบเรียบง่ายและพึ่งพาอาศัยกัน อย่างเช่นเมนูฝอเขียดในวันนี้ เมื่อบ้านใครทำเมนูนี้แล้ว เขาจะไปเรียกญาติพี่น้องมานั่งกินรวมกันเป็นวงใหญ่ ๆ แบบนี้ครับ พูดคุยสอบถามสารทุกข์สุขดิบ หรือมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น เขาก็จะคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับ
แล้วก็เสลียมรั่วละจัดว่านั่นนะ
คุณผู้ชมครับ รสชาติ ของฝอเขียดวันนี้ฮะ
ยอดดัวว่ะเสลียม
หน้าตาเขาจะคล้ายๆพวก แกงป่าทั่วไป
แกงคั่ว
แต่รสชาติของเขาเนี่ย
เหมาะ
ถ้าโดยส่วนตัวของผมแล้วผมกินเนี่ยคล้ายๆกับแกงอ่อมของอีสาน
เหมาะล้ำอยู่
รสชาติจะออกคล้ายๆแบบนั้นนะฮะ ซึ่งเครื่องเขาก็จะเป็นผักที่เขาจะใส่ก็จะเป็นตามฤดูกาล ก็ดีครับซึ่งเป็นวิถีชีวิตชาวบ้านอย่างนี้อาหารเมนูนี้นะครับชาวบ้านที่นี่เขาบอกว่า ถ้าทำกันเสร็จแล้วเขาจะเรียกญาติพี่น้องกันนะมากินรวมกันนั่งกินปั้นใช้ข้าวเหนียวปั้นกินอย่างนี้ครับ ดูเป็นวิถีชีวิตชาวบ้านดี หากินยากนะเมนูนี้เขาบอกว่าต้องเป็นที่นี่ฮะลาวพวนที่นี่ที่เดียวด้วย